สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายแดงมาทำ ไอ้ปลายำปลากระป๋องแล้วกันเนาะ นี่ก็มี หอมแดงค่ะ กระเทียม นี่ผักชีค่ะ อันนี้ ต้นหอมค่ะ มีพริกป่นเนาะค่ะเนาะ ขาดไปคือชูรสนะคะ นี่ก็น้ำปลาค่ะ ค่ะมาดูเลยค่ะ วิธีทำนะคะเนาะยายแดงก็ทำตามมีตามเกิดนี่แหละ อันนี้ปลากระป๋องเนาะค่ะเนาะ เอามุนค่ะ ยำจากน้อยเนาะค่ะ เลยค่ะก็อนุญาตใส่มือเนาะค่ะ ทำกินเองเนาะค่ะเนาะ ทำกินเองค่ะ ป่นลงไปน้อยนึงค่ะ มันเผ็ดหลายค่ะพริกกันนะ ใส่น้อยนึงก่อนแล้วกันเนาะ น้ำปลาค่ะ ใส่จากน้อยก่อน เพราะว่าไอ้ปลากระป๋องมันก็ออกรส นี่อยู่ค่ะใส่อันนี้ใส่จากน้อยนะคะไว้ปรุงยังไงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้อะไรก็ส้มหมูบ้านเราเด้อค่ะเด้อ ก็มาคนด้วยกันเนาะค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ บ่มีขากล้องค่ะ บ่มีขาตั้งกล้องค่ะ ก็ต้องถือ โทรศัพท์มือนึงเนาะค่ะเนาะ คนให้เข้ากันค่ะ มันยังบ่เข้ากันดีนะ ถึงได้เฮ็ดมุนน้อยนึงเนาะค่ะจะได้เข้าพริกเข้าเกลือเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกเข้าเกลือนะคะ จ้า บ่ได้พ้อกับพี่น้องหลายมื้อแล้วค่ะเนาะ คิดฮอดอยู่ ยายแดงกะบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อค่ะ บ่ได้อยู่ค่ะ อยู่แต่ยามกลางคืนไปทำงานนะคะ เอ้ย บ่ได้กลับค่ำค่ะ มันอ่านคอมเมนต์พี่น้องกะแต่กลางคืนเนาะค่ะเนาะ ยายแดงขอชิมมันก่อนนะจ๊ะเนาะ ขออนุญาตชิมนะคะ จืดหน่อยนึงค่ะ ยายแดงก็ขอโทษด้วยค่ะ มันเฮ็ด บ่เคยเฮ็ดออกใส่ออกสื่อเนาะค่ะเนาะ ก็เลยนั่นเด้ ประมาทเด้ค่ะ ขอโทษ FC หลายๆ เด้อค่ะเด้อ บ่ค่อยนี่ค่ะ เฮ็ดกับข้าว เคยเฮ็ดแต่บ้านๆ ค่ะ บ่เคยเฮ็ดออกสื่อเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก่อนจ้ะ นะ ตักใส่ถ้วยเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ยายแดงก็ทำ เฮ็ดแต่กินตัวเองค่ะ บ่เคยเฮ็ดออกกล้องค่ะ พักนี้สงสัยได้เฮ็ดแต่กับข้าวค่ะ เพราะว่ากินให้พี่น้องเบิ่ง FC เบิ่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะไอ้ไปผ่าวันพุธมาค่ะ เลยเป็นปวดๆ อยู่ค่ะ ก็บ่แม่นปวดหลายดอกค่ะ แต่ว่ามันบ่สะดวกอะค่ะ บ่สะดวกเนาะค่ะเนาะ มาจ้า มากินไอ้ยำปลากระป๋องกับยายแดงเด้อจ้า ทุกๆ คนจ้า ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า นะ นี่ไง ไปมีอันนี้กันนะ ส้มหมูค่ะเนี่ย ส้มหมูพร้อม แล้วก็ไอ้ยำปลากระป๋อง แล้วก็กินคนเดียวก็บ่เบิดดอกค่ะ จ้า ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แล้วกันนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า